นี่ครับนี่ครับได้บาทสามเลยครับ
โอ้ไปยังครับไปยังนี่
นั่ง
โอ้เป็นบาทบาทบ่เนาะนี่ ครับขณะนี้เฮากะ
คักหลายครับคักหลาย
เอียงเอียง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ครับอีกเมนูเฮาครับนำเสนอโอ้ขาบะอีหลี เว้ยสุดยอดไปไหน
ก็ไป
สุดยอดเลยครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับเรามีภารกิจเก็บบักหอยเชอรี่ครับอยู่หนองเพียกครับ ไปชมภารกิจแล้วครับภารกิจเราสิได้หลายบ่ได้หลายไปติดตามเลยครับ
สำเร็จบ่ เป็นไงครับความพร้อมมื้อนี้
สู้ครับสู้ครับเสมียเราได้เศร้าอยู่ครับ
ครับพี่น้องฮอดหม่องงุ้มแล้วครับนี่ จักสิได้บ่ได้จักมีบ่มีครับติดตามครับ ตอนต่อไปครับผม รอเบิ่งเลยครับ
นี่ครับเฮาก็หามาสักระยะหนึ่งแล้วครับ เมืองทีใดครับอยู่ในป่าในเหลือบนะครับ สวยงามมากครับมีหอยไงครับ หอยบกี้กระเทียบ <laughs> คือบ่ครับคือบ่ นี่ครับโอ้ มันหมานครับมันหมาน
นี่ครับนี่ครับได้บาทสามเลยครับ
โอ้ไปยังครับไปยังนี่
นั่ง
โอ้เป็นบาทบาทบ่เนาะนี่ กำลังเสื่องกันอยู่นี่ตายตายตาย มันหมานครับมันหมาน
ประมาณ
สุดยอดเลยครับ
โอ้
โอ
ขาดข้นาดครับ
ใครอยู่ครับใครอยู่มีแต่หน่วยใหญ่ครับ สุดยอดครับ
ระวังเกี่ยวกินเด้อ ระวังเกี่ยว
ครับขณะนี้เราก็ได้พักเครื่องเก็บหอยมาได้พอสมควรแล้วครับ เลย ได้พอบักคอครับ บักคออยู่โคกบักม่วงได้เก็บมา <laughs>
ปัดกบ
กำลังสิ พักผ่อนรับแล้วก็สิไปลุยต่อ ในกลางหนองครับ
ปลาครับ
พี่เสียงเตะหมอมันเขาไม่
ผมห้อยได้ปลาครับพี่น้อง
จอดครับ
สุดยอดเลยครับเบิ่งครับ
นี่ครับนี่ครับ
รอบสองครับรอบสอง
รอบสองของเราครับลงมา
รอบสอง ครับ สุดยอดครับ
หากินแบบพอเพียงครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
ปล่อยมันก็ได้บ่ทำเอาฮะ บ่ไปปิ้ง บ่ปิ้งได้ทำไม
บ่ปล่อยเลย
พอหลอดพอวาง
ปล่อยครับปล่อยสู่ธรรมชาติ ขึ้นครับบัดนี้
ขึ้นครับขึ้น
อร่อยครับ
คุณแล้วครับยังมาเลี้ยงครับแล้วสิเฮ็ด เมนูเดี๋ยวสิเฮ็ดไทยให้เบิ่งครับ
ยามเที่ยงกินไก่
ครับสรุปยอดครับ
นี่ครับ
ประมาณ10 โลกว่าครับ10 โล10
ยอดเลยครับ
โลกว่าที่เดินทางมาครับ
ถึงมาหอยครับ
แค่นี้ครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ ได้
พ่อปนนี่แหละครับ
พอแล้วแรงครับ
พอแล้วเลี้ยง
สวัสดีครับพี่น้องมาเลย เราก็ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วครับ
เฝ้า นี่หมดตัวไหนนี่
ได้เวลา ก้อยครับก้อยกับปิ้งครับมื้อนี้ กินจนขี้ตาเปียกครับนี่เริ่มแล้ว
ไปเบิ่งกันครับ
ถาเบิ้งครับสิออกเป็นมารูปแบบไหนครับติดตามครับผม
อันนี้คือวิธียังครับนี่
อยู่ที่ กำลังต้มครับ
กำลังจะต้มครับกำลังจะต้มครับเอาใส่
โอ้
ใส่ใบหูดครับ
ใบมะกรูดเอาใส่ใบมะกรูดลงไปครับ
ครับกันมีใบตะไคร้ใส่ใบตะไคร้น้ำครับผม ใส่ไปเลยครับ
เย้เฮ้ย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 
ใส่ลงไปครับ
ใส่ลงเลยครับ ใส่ลงเลยครับ ใส่โบโบเลยครับ เอาลงเอาลง เอาลงเลยขวดลงครับ ครับบัดนี้ หลังจากเอาหอยใส่แล้วครับ ปิดฝาเลยครับบัดนี้ ถ้าหอยสุกครับบัดนี้
ครับ
นั่งสักแตกเหล่าทาครับบัดนี้
ครับน้านางก็แตก
<laughs> ดีครับบัดนี้โอ้ย สุดยอดแล้วครับ
นางก็แตกตาครับ
เสร็จแล้วครับน้ำมาตอมครับจังหวะนี้
อ๋อเจ้าหัวนะ
คุณเหลือ ก็ง่ายพี่น้อง เอาครับ สวัสดีครับผมมาเนี่ย หลังจาก30 นาทีผ่านไปครับเราได้บักหอยที่พอดีแล้วครับผมมาเนี่ย บัดนี้เขาก็เลยมาตักออกครับสิตักออกครับมัน ตักออกใส่ไปเอาตาออกครับผม ตาเบื้องครับย้ำแกะตาออกสิเป็นจังไหนครับผม รอชมครับผม วันนี้ ในเวลาปอกหอยออกมาครับนี่ ครับวิธีแกะหอยครับงานขึ้นมากทีครับ เขาจะว่าเอาส่วนขีมันนี่ครับนี่เขาเอาออกครับนี่เอาแต่หัวมัน จังซี่ครับ เอาแต่หัวมันครับ
โอ้มีแต่ แตกนี่ มีหอยแตกหอยน้ำแตก
น้ำแตกน้ำแตนไปครับ เขาบเอาขี่ครับเอาแต่หัว ครับวันนี้ ถ้า เบื้องตอนเอาตาออกเด้อผม มันจะเป็นยังไงตาคันเบ้าตาออกนี่ทั้งเมาทั้งเสียเสียนไปเด้อ มันบ่ดีปานใดเด้อหอยมันนี่เฮ็ดบ่ดี
เอา
นี่นะครับเป็นวิธีการเอาตาหอยออกครับผมนี่ครับ
ตามันอยู่หมดเลยครับตามัน
นี่ครับยึดทั้งหัวมันนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับตาหอยครับนี่ครับ
ตามัน
คันบ่ออกมันเป็นหยังครับ
นี่ครับ เมาครับเมาครับ นี่ครับสำนีเลยครับผมนี่ครับ
เอาอีกเจ้าหัวนะครับ
นี่ครับอีกจังหัวครับนี่ครับหัวใหญ่ๆครับ
พี่น้องมัน
นี่ครับนี่ครับตามันอยู่หม่องนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ
โอ้วิธีเอาตาออกนะครับเด้อ นี่คือการหั่นหอยนะครับ หั่นหอยครับ ของเตรียมมาแล้ว ถ่าไว้ทีเดียวเลยไป อ้าว
สวัสดีครับบัดนี้ปรุงครับเด้อบัดนี้ปรุงเด้อบัดนี้เฮาก็ใส่บักพริกครับตามใจชอบเผ็ดบ่เผ็ดครับผม ใส่ครับ นี่ก็ใส่ผงนัวครับ ผงนัวนี่
ใส่ได้หลายครับ
โอ้นั่น
ใส่ได้เสียบหลาย
วิธีแบบอีกทงทาทาครับอยุทงครับตอนนี้
ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่อีก ใส่น้ำปลาครับบัดนี้น้ำปลา หน่อย น้ำปลาครับ บัดนี้ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
เดี๋ยวจะมาครับ
ข้าวคั่วนิดหน่อยเดี๋ยวแต่มาครับผมใส่ลงไปเลยครับ บีบบักนาวครับบัดนี้ ใส่บักนาวครับส่วน บักนาวนี่ก็เฮ็ดให้หอมจักหน่อยครับนี่ บีบลงไปครับพี่น้อง บักนาวนี่
จะทำเอาน้ำมา
พอครับ คนครับบัดนี้
คนคนคนละซิมเบิงครับ
คนซิมเบิ่งครับ
อันนี้กระทาจี้ครับ จี้หอยครับ
โอ้ยครับพี่น้อง
เสียบ
ฮะยังก่อน
ทำไร สิเสียบจี้ครับ
เสียบหอยดิ
น้ำลายแตก
เคยเสียบหอยวะล่ะ
บ่เคยครับ
ครั้งแรกในการเสียบหอย
อันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ใส่ ใบหูจักหน่อยครับเพิ่มความหอมครับ ผักอยู่นี่นี่ ผู้ใดมักอัน หอมนี่ก็ซอยใส่ได้เด้อครับใส่เพราะว่ามีสีสันครับ อันนี้ก็หอมต้นหอมครับต้นหอม ผักซี่ครับ ต้นหอมเปรย์ครับนี่ใส่ลงไปครับ
โอ้น้ำลายแตกแล้วซิมก่อนนะ
พร้อมครับว่ะ
สุดยอดครับ โอ้
เว้ยสุดยอดไปหน่อย
มาเลย
สุดยอดเลยครับผมเฮ้ย
เว้ย
ไม่
เว้ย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 
พี่น้องที่เบิ่งที่เบิ่ง
โอ้ยไม่เคย
เว้ย
โอ้
สุดยอด
นั่น สุดยอดเลย
เอาตัดเบิ่งตอนกินครับ
ครับ
นี่ครับอีกเมนูของเราครับนำเสนอโอ้ขาบะอีหลี เป็นคลิปแรกครับเป็นคลิปแรกที่ผมได้ถ่ายลง YouTube ที่ไปหาอยู่หากินครับ แต่เก่ากับไปหาอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ลง YouTube ครับลงมีแต่ Facebook แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับโปรดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับเด้อ เอาละครับเบิ่งเมนูครับ เรียบร้อยเบิดแล้วครับแต่ละอย่าง
สุดยอดเลยครับ
กินนะครับบางทีนี่
โอ้สุดยอดเลย
สมาชิกครับ ร่วมรายการ
สุดยอดเลยครับ
มันก็เสียงว่าเนาะ
ต่อแซ่บครับ
โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วครับ
เอ้
เฮ้ย
เนี่ย
กินคำไงเดี๋ยวนี้
ไม่กินยังนี่ย่างน้ำเถอะเดี๋ยวนี้
งุ้มกับว่างุ้มเนี่ย
ไม่หมูมันเนี่ยหมูว่ากูกากูมือเหมือนกัน
มาแล้ว กินง่ายครับ
เยี่ยม
ให้จบคลิป
ฝากติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วย
ต่อต่อย
พบกันตอนต่อไปไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรรอติดตามครับ
ครับนี่คือ คลิปแรกของเราเฮ็ดครับ ขณะนี้ครับ แบตกล่องเราคือเบิดแล้วครับ <laughs> เราต้องใช้โทรศัพท์ช่วยครับอันนี้ก็จะเป็น ฉากสุดท้ายแล้วครับของการ งมหอยแล้วก็การ เอา เลียหั่นหอยโชว์นะ เสียบครับ เอาติดตามคลิปต่อไปครับ
โอ้การหอมการใช่ไหม
อร่อย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อขอบคุณทุกไลค์ที่เข้ามารับชมครับ